ยังอยู่ในเรื่องของการอบรมฝึกทักษะนะคะ แต่ว่าจะพาผู้ชมไปเบิ่งเรื่องของการผู้ที่ผ่านหลักสูตรนี้เพิ่นสิได้เรื่องของคุณสมบัติในการที่จะนำไปต่อยอดนะคะ โดยทางอธิบดีนะคะกรมการพัฒนาฝีมือแรงงานนะคะส่งมอบผู้สำเร็จการศึกษา อบรมตามแนวทางนะคะ UBISD Model นะคะผู้สำเร็จการฝึกในเทอนี้นะคะกว่า สามสิบ คน จบมาเพิ่นบอกว่ามีงานเฮ็ดแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ กิจกรรมนี้นะคะจัดขึ้นที่โรงแรมซูนี่แกรนด์นะคะ Hotel and Convention Center นะคะที่อุบลราชธานีค่ะ โดยนายเดชาพฤกษ์พัฒนารักษ์นะคะอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน เป็นประธานในพิธีส่งมอบผู้สำเร็จการศึกษานะคะในการฝึกอบรมตามแนวทาง UBISD Model นะคะโดยผู้ที่สำเร็จการศึกษาเพิ่นบอกว่าคันสำเร็จแล้วเนี่ยมีงานเฮ็ดแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในหลักสูตรมีเรื่องเอียงกันแน่มีทั้งช่างสีนะคะแล้วก็สร้างซ่อมโตทั้งรถยนต์ตามความร่วมมือระหว่างกรมพัฒนาฝีมือแรงงานกับบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดและบริษัทสยามออโตแบ็กนะคะจำกัดโดยมีรองอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานพร้อมกับคณะผู้บริหารทั้งนางไอ้ส่งไทยนะคะสังขเวไทยรองผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาและฝึกอบรมนะคะโตโยต้าและกับผู้สำเร็จการศึกษาอีกจำนวน สามสิบสาม คนเข้าร่วมในพื้นที่นะคะโดยทั้งนี้เองผู้ที่ฝึกอบรมแล้วนะคะก็จะได้มีการคัดพิจารณาอีกรอบหนึ่งในการเข้าเฮ็ดงานกับผู้แทนจำหน่ายนะโตโยต้าจำนวนห้าแห่งจำนวนรวมกว่า ยี่สิบ คนนะคะมีทั้งบริษัทโตโยต้าโพจำกัดนะคะจำนวนเก้าคนโตโยต้าบึงกาฬจำนวนสามคนโตโยต้าพัทยาสี่คนโตโยต้าเพชรบุรีนะคะสองพันยี่สิบสี่จำกัดจำนวนสองคนแล้วก็โตโยต้าภูมิพัฒนาจำนวนสองคนและก็มีการเข้าไปร่วมเฮ็ดงานกับบริษัท เอ็น พี Auto Refinish จำกัดในอีกจำนวนห้าคนและบริษัทสยามออโตแบ็กจำกัดเจ็ดคนและก็เฮ็ดงานอยู่ที่อู่รถยนต์ในพื้นที่ของอุบลราชธานีอีกหนึ่งคนนะคะโดยกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเองก็มีภารกิจในการพัฒนาฝีมือแรงงานเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเข้าสู่ตลาดแรงงานและก็พัฒนาแรงงานให้มีทักษะฝีมือขั้นสูงนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นนโยบายนะคะตามหลักประการหนึ่งของทางรัฐบาลและกระทรวงแรงงานที่กรมพัฒนาฝีมือแรงงานใส่เป็นแนวทางในการปฏิบัติงานมาอย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะ
ถือเป็นการประ